ก็สวัสดีนะครับทุกคนเดี๋ยวผมช่อง StingyTheGame ครับวันนี้เรามาเล่นเกม Among Us EP 3 นะครับ ก็เลยมาเล่นต่ออีกแล้วนะครับ มาเล่นต่อเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาด่าน เหมือนเดิมดีกว่า โอเคเรามากันแล้วนะครับทุกคน โอ้โหวิ่งไวมากนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเรามาสังเกตกันนะครับว่าอีกคนหนึ่งยังไม่มานะครับ เอาคนออกเกม โอเคเกือบจะออกกันหมดแล้วนี่ อ้าว ออกเกมไปด้วย เข้าแล้ว อ้าวคนออกเกม มาแล้ว โอ้มาเป็น impostor โอ้โหมาแล้วก็เป็นเลย โอเคพอดีเลย ใคร report วะ มีซอนิกด้วยนะชื่อเขาเนี่ย Skip อ้าวมีคนออกเกม โอ้มีคนมาโหลดเราอีก เอาออกเกมโห โอ้ออกเกม ไป เกมมันชอบออกนะคน อ้าวออกเกมอีกแล้ว โอ้ต้องมาเล่นเกมใหม่ต่อเนี่ยโอ้เรา ชีวิตกู มันจะได้เล่นไหมเนี่ย ตัวอ่อนก็มา โอเค โอ้โหยาวมากเลย เกินไป โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นกันเลยนะ ได้เวลาจะเล่นหนังชัวร์ มีคนออกเกม อ้าว เมื่อไหร่ได้เวลาจะเล่นสักที รอนานมากเลยเนี่ย เอาใหม่ดีกว่า โอเคเรียบร้อย โอ้โหวิ่งเร็วมาก โอเคได้ละ เริ่มไปเล่นกันเลยนะครับทุกคน รอนานมากเอาอีกคนนึง เราที่ไปทำทักก่อน ออกไปสักทีเหอะรำคาญนะ ก็ไม่ใช่ impostor นะ คือว่าโดนโหลดออกไปก่อน ชอบ report เองดีนะ report อีกแล้ว ตอนมาเล่นชอบ report ตลอดเลยนะเนี่ย เรียบร้อย แล้วก็กดเนี่ย อย่ามาได้สีชมพูไม่เอา เรียบร้อย เนี่ยเราต้องใช้คำเวนะครับ จะได้ช่วยได้ เว อ้าวไปกดผิด ไว้ข้างบนก่อน เว โอ้โห โหลดกูเลยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนละตัวกัน เฮ้ย ชนะ สีเหลืองเป็น impostor โอ้โห ชนะเรียบร้อยเลยนะครับทุกคน ลองเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน แต่คลิปยาวไป ตอนนี้เราเป็น crewmate นะครับทุกคน โอ้ มาโหลดเราอีกด้วยนะ ไอ้สีส้ม แหม แถมมา report เองแล้วก็โดนอีกด้วย ปะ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  โอเค เดี๋ยวเราก็ อันนี้ ดาวน์โหลดก่อน โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไป อันนี้ก็ดาวน์โหลด อ้าว ออกเกม โอ้โห โอเค พอแค่นี้ก่อน ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย